สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์อ้อมสาริกาอุดเรือนอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อมจะพามาชมบรรยากาศการปล่อยรถ Nissan Terra คันนี้นะคะ เป็นของเซลล์พี่เป้นะคะ ที่ทำการปล่อยวันนี้เนาะ เป็น Nissan Terra ขับสี่นะคะ วี แอล นะคะ สีดำนี่ค่ะดุดันสวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ ตัวนี้ถามว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะคะอ่าแล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยรอบคัน กล้องรอบคันเช่นกันค่ะเนาะแล้วก็บรรยากาศการปล่อยที่อบอุ่นมาก วันนี้มาพร้อมกับความสดชื่นฝนตกเลยนะคะ นี่มีการอธิบายตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็มีการสอนวิธีการใช้งานระบบต่างๆของรถยนต์นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Nissan Auto Gallery เอมอร์ นะคะ สาขาอยุธยา เรามีรถให้กับทุกรุ่นนะคะ พร้อมปล่อยให้กับลูกค้าเลยค่ะ เช่น Terra คันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
แล้วเวลา
ทีวีมีแต่ลื่น
การถลายเฉยๆ แต่ตัวนี้จะมีลงเขาก็คือทางชัน แล้วเวลาที่คุณพี่จะเข้าโฟร์ คุณพี่ต้องเอ็น เอ็นว่างพวงมาลัยตรงรถต้องหยุด แล้วถึงจะพลิกไปตรงนั้นได้
นี่ตัวนี้จะเป็นการติดตั้งนะคะ การเชื่อมต่อของสมาร์ททีวีข้างหลังเนาะ โดยจะมีอุปกรณ์พวกนี้มาด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นรีโมททีวีข้างหลังเนาะ เชื่อมต่อกับจอ สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้นะคะ เป็นสมาร์ททีวี นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ดียังไง หนึ่งก็คือตัวนี้เชื่อมต่อกับ hotspot ของโทรศัพท์ก็ได้ หรือ Wi-Fi ที่ลูกค้าซื้อมาติดตั้งก็ได้นะคะ ตัวนี้เขามีระบบเอ่อ Netflix ให้ Walt Disney ให้นะคะ แล้วก็จะมี YouTube ให้ คือลูกค้าสามารถพาน้องๆนะคะ ปรับเบาะนอนแล้วก็ดูทีวีดูการ์ตูนได้สบายเลยค่ะสำหรับน้องๆหนูๆและทุกคนในครอบครัวค่ะ อันนี้สบายแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ
We've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นบรรยากาศของการรับรถแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อยากได้รถไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งหรือรถครอบครัวนะคะ แวะมาหาเราได้ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ เซลล์พี่เป้รอแนะนำและให้บริการอยู่นะคะ ถ้าสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ